สวัสดีครับ วิทยาศาสตร์การลดน้ำหนักกับโค้ชภูมินะครับ วันนี้หัวข้อเกี่ยวกับถ้าเกิดว่าเราลดน้ำหนักแล้ว น้ำหนักไม่ลง จะแก้ไขมันยังไงดีนะครับ คำถามนี้เราถาม ความคิดเห็นเอาไว้นะครับ ในกลุ่ม Exclusive ของเราก็มีคนตอบมานะครับ หลายคนเลย ความเห็นแรกนะครับ คุณนิชพัฒน์บอกว่าถ้าเกิดน้ำหนักไม่ลดนะ ให้แก้ไขด้วยการลองออกกำลังกายให้น้อยลงก่อน ถือว่าเป็นการพักนะครับ อย่างเช่นออกกำลังกาย 6 วัน ลองลดเหลือสัก 4 วันดูนะครับ แต่ว่าอาหารเนี่ยคุมเหมือนเดิม คนที่2นะครับ คุณอิงฟ้าบอกว่า เพิ่มน้ำหนักขึ้นมานิดนึงละกันนะครับ คือเพิ่มน้ำหนักตัวนะครับ ให้กินเพิ่มเข้ามาเล็กน้อย พอน้ำหนักเพิ่มค่อยกลับไปออกกำลังกายและคุมอาหารใหม่ คุณแป้งหอมบอกว่า ถ้าน้ำหนักไม่ลดนะครับ ให้เปลี่ยนการกินอาจจะลดคาร์โบไฮเดรตที่ไม่จำเป็นลงนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มการออกกำลังกายด้วย เพราะว่าอาจจะเป็นจุดที่ร่างกายเริ่มชินกับเวลาเดิมแล้วนะครับ เวลาที่เราใช้ออกกำลังกาย ก็เลย น้ำหนักไม่ลง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวผมเองมีความเห็นยังไงกับหัวข้อนี้ โอเค ก่อนที่เราจะ พูดถึงจะแก้ไขมันยังไง เราต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจัยนะครับ หลักๆเลย ที่ ทำให้เราเนี่ยลดน้ำหนักตัวได้นะครับ มันก็คือพลังงาน นะครับ น้ำหนักตัวเราก็คือพลังงาน ถ้าเรามีพลังงานนะครับที่ใช้ออกไปหรือว่าเบิร์นออกไปเนี่ยมากกว่าที่กินเข้ามา เราจะต้องใช้พลังงานสำรองจากร่างกายออกไปเพื่อไปชดเชยตรงนั้นนะครับ เราก็จะผอมลงนั่นเอง โอเค ทีเนี้ย พลังงานในร่างกายเราเนี่ยหลักๆมันจะเกิดขึ้นมาอย่างไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพูด ถึงขาเข้าก่อนนะครับ ว่าพลังงานเข้าสู่ร่างกายเราได้ยังไงนะครับ ในฝั่งขาเข้าเนี่ยเราจะพูดถึงปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้พลังงานเข้าสู่ร่างกายของเรา ก็คืออาหารนะครับ ในอาหารเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าสารอาหารนะครับ คือ C P F C คือคาร์โบไฮเดรต P คือโปรตีน F คือไขมันนะครับ 3 ตัวนี้มีแคลอรี่ พอมันรวมๆกันเป็นอาหารออกมาปุ๊บ เราก็จะได้กินแคลอรี่เข้าไปนั่นเอง โอเคนะครับ นี่คือ ฝั่งขาเข้าว่าแคลอรี่ in มาจากอะไร ฝั่งขาออกนะครับแคลอรี่ out เราจะพูดถึงสิ่งที่ทุกคนนึกถึงกันอยู่นะครับ ก็คือ exercise นะครับ หรือการออกกำลังกาย ถ้าเรามีการออกกำลังกายเยอะขึ้น เราก็ burn เยอะขึ้น ถูกไหมครับ ขาออกหรือพลังงานที่เราใช้ออกไปเนี่ย ก็จะเยอะมากขึ้น พูดถึงแค่นี้พอเลยนะครับ อาหารกับการออกกำลังกาย เมื่อ การที่เราจะลดน้ำหนัก เราจะต้องทำให้เกิดความต่างของพลังงานถูกไหม คือเข้า น้อยกว่าออกนะครับ เราเลยสามารถแก้ไขปัญหานี้ด้วย 3 แบบด้วยกันนะครับ 1 คือเพิ่มพลังงานขาออกนะครับ เพิ่มฝั่งนี้ energy out หรือวิธีที่2นะครับ ลด energy intake นะครับ หรือว่า3นะครับ เดาได้ไหมเอ่ยคืออะไร ทำทั้ง2อย่างนะครับ ก็คือลดการกินและเพิ่มการออกกำลังกายด้วยนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินว่า เฮ้ยน้ำหนักไม่ลงให้ลดคาร์โบไฮเดรตให้ลด fat หรืออะไรก็ตามนะครับ จุดประสงค์ของมันก็คือต้องการลดแคลอรี่นั่นแหละ แล้วทำไมเขาถึงลดคาร์โบไฮเดรตกับ fat ล่ะ เหตุผลก็คือโปรตีนเนี่ย มันเป็นสารอาหารที่สำคัญมาก มีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีส่วนช่วยในการรักษามวลกล้ามเนื้อ ซึ่งมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเผาผลาญพลังงานเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เราเลยไม่ควรจะลดโปรตีนลงไปนะครับ ดังนั้นเราเลยจะลดที่คาร์โบไฮเดรตหรือว่า fat แล้วเราจะลดอะไรดีนะครับ จริงๆแล้วเราลดได้ทั้งคู่เลยนะ ทั้ง carb ทั้ง fat ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นเรากินอะไรเยอะอยู่ ซึ่งโดยส่วนมากนะครับ เราจะกิน carb เยอะกว่า fat อยู่แล้ว เราเลยได้ยินคำแนะนำให้ลดคาร์โบไฮเดรต ค่อนข้างเยอะ แต่ ในอดีตเขาก็แนะนำให้ลด fat อย่างเดียวไม่ได้ลด carb นะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ยหลายๆคนได้ยินว่าเอ้ยคาร์โบไฮเดรตเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็เลยเป็นเน้นตัดคาร์โบไฮเดรต ไม่ใช่นะครับ มันก็จะมีทั้งสองฝั่งเนาะ คนที่กินคาร์โบไฮเดรตเยอะ คนที่กิน fat เยอะ เอาเป็นว่าใครกินอะไรเยอะอยู่อ่ะ ให้ลดอันนั้นก่อนนะครับ เช่นกิน carb เยอะลด carb ก่อน กิน fat เยอะลด fat ก่อน พอเราลดการกินลงมาก็เกิดความต่างของพลังงานและเนาะ ขาเข้าน้อยลง ขาออกยังเท่าเดิมอยู่ เกิดความต่างน้ำหนักก็จะลดนะครับ หรือถ้าเรา ไม่อยากจะลดการกินนะครับ เพิ่มการออกกำลังกาย วิธีการเพิ่มการออกกำลังกายนะครับ มี2แบบที่เราสามารถเพิ่มได้นะครับ 1 คือเพิ่มเวลาที่เราใช้ออกกำลังกายนะครับ เช่นสัปดาห์นี้เราออกกำลังกายอยู่ สมมุติว่าทั้งสัปดาห์รวมๆแล้วได้100นาทีนะครับ เราก็แค่เพิ่มให้ทั้งสัปดาห์นี้ออกกำลังกายได้130นาทีเป็นต้นนะครับ ก็เพิ่มเวลาเข้าไปในการออกกำลังกาย เท่านี้เราก็จะ มีการ burn ต่อสัปดาห์เยอะขึ้นแหละ ก็มีโอกาสที่สัปดาห์นี้น้ำหนักจะลดลง หรือถ้าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการออกกำลังกาย อีกเทคนิคหนึ่งก็คือเพิ่มความหนักนะครับในการออกกำลังกายหรือ intensity โอเค intensity เนี่ยในการ cardio นะครับง่ายๆเลยคือวิ่งให้เร็วขึ้น ปั่นวงรีให้ไวขึ้นนะครับ จบแล้ว นะครับก็ใช้เวลาเท่าเดิมแต่ทำให้ไวขึ้นหนักขึ้น แต่ weight training เนี่ย เราจะเพิ่มความหนักมันด้วยการยก น้ำหนักให้เยอะขึ้นเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าเรา diet อยู่เราจะไม่ค่อยมีแรงอยู่แล้วนะครับ ยกหนักขึ้นก็ยากและ คำแนะนำคือให้ไปลดเวลาพักนะครับ ลดเวลาพักลงหรือว่า ไป เพิ่มจำนวนเซตก็ได้นะครับ ด้วยน้ำหนักเท่าเดิม อันนี้ก็คือเล่นเล่นเยอะขึ้นเซตขึ้นนะครับ สองอย่างนี้นะครับ ไปเลือกได้เลยว่าเราจะ ปรับแก้ไขยังไง เพราะเป้าหมายหลักนะครับ เป้าหมายหลักเลยนะ คือการเพิ่มความต่างของแคลอรี่นั่นเอง เมื่อเราปรับ การกินลดลงหรือว่าปรับเอ็กซ์ไซส์มากขึ้นนะครับ ณ จุดใดจุดหนึ่งร่างกายเราจะกลับมาสู่ภาวะสมดุลนี้อีกครั้งหนึ่ง เราก็ค่อยปรับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากประโยคนี้นะครับว่า ณ จุดใดจุดหนึ่งร่างกายเราจะกลับมาสมดุลอีกครั้งหนึ่ง จึงเป็นคำแนะนำนะครับ ที่อยากจะบอกว่า เราอย่าลดหรือเพิ่มอะไรเยอะเกินไป เพราะว่าอะไร สมมุติว่าเราออกกำลังกายอยู่ 100 นาทีนะครับต่อสัปดาห์ แล้วเราเพิ่มตุ้มเข้าไปเลย 300 นาทีนะครับ แล้วมันยังลดน้ำหนักไม่ได้ดังที่ต้องการนะครับ เราจะเพิ่มไป 350 หรือ 400 เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ สู้ปรับทีละเล็กทีละน้อยดีกว่า ให้ร่างกายมันแบบชินช้าหน่อยนะครับ เราจะได้ปรับได้บ่อยขึ้น ลดน้ำหนักได้ยาวขึ้นนะครับ รวมถึงการเพิ่มตุ้มเดียวเยอะๆเนี่ย มันเหนื่อย บางทีออกเยอะไปร่างกายไม่พร้อมบาดเจ็บนะครับ รวมถึงอาหารด้วยนะครับ จะลดเนี่ยลดตุ้มเดียวเยอะๆเนี่ยบางคนตะบะแตกนะครับคุมไม่ไหว เกิดอาการแบบช่างมันเถอะกินก่อนละกันไม่ไหวแล้วเว้ยลดไปก็ไม่ผอมนะครับ คือทำได้แบบแป๊บเดียวอาทิตย์2อาทิตย์ตะบะแตกนะครับ เราจะลด carb หรือ fat เนี่ยลดแค่เล็กน้อยพอนะครับ ถ้าใครไม่ได้ track ตัวสารอาหารเป็นจำนวนกรัม นะครับ แบบยากๆเนี่ยทำแบบง่ายๆอยู่คือแบบคุมอาหาร3มื้อใช่ไหมวิธีทำง่ายๆก็คือลองค่อยๆลดข้าวที่กิน เช่นสมมุติกินกราโนล่าอยู่1กล่องอาจจะกิน ครึ่งกล่องแทนอะไรเงี้ยครับหรือกินกล้วยทั้งผลนะครับกับกินแค่ครึ่งผลพอ ก็ง่ายๆเลยแค่ลองลดปริมาณที่กินก่อนนะครับทีละเล็กทีละน้อย ก็จะสร้างความต่างของพลังงานและน้ำหนักก็จะเริ่มลดลงนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับเราเริ่มปรับการออกกำลังกายเริ่มเยอะแล้วสมมติออกกำลังกายสัก200นาทีและ 4-5 วันต่อสัปดาห์เข้าไปแล้ว การกินก็เริ่มปรับลดลงมาแล้วนะครับแล้วน้ำหนักยังไม่ลดลง มีอีกเทคนิคนึงนะครับแถมให้ ก็คือบางทีเราออกกำลังกายกับคุมอาหารน่ะดีแล้ว ย้ำนะครับว่าคุมดีแล้วนะใครที่คุมไม่ดีไปเช็คเรื่องอาหารก่อนแต่ถ้าเกิดทำ2อย่างนี้แล้วนะออกกำลังกายกับคุมอาหารดีแล้วนะครับสิ่งที่เราอาจจะลืมไปก็คือการพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนคอร์ติซอลของเรา ทำให้เราลด fat ได้ยากขึ้นนะครับหรือร่างกายปล่อยพลังงานออกมาใช้ได้ยากขึ้นนะครับ ให้ลองพักผ่อนให้ดีขึ้นนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องนอนให้เยอะขึ้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพยายามนอนให้ดีขึ้นในความหมายคือนอนแล้วตื่นมาให้เต็มอิ่ม รู้สึกสดชื่นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครนอนเต็มอิ่มแล้วนะครับอาจจะลองเพิ่มระยะเวลาการนอนก็ได้อันนี้ลองไปปรับกันดูนะครับ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับการพักผ่อนไม่ใช่แค่การนอนแต่เป็นการพักผ่อนจากการออกกำลังกายนะครับบางคนออกหนักมากออกเยอะมากนะครับ อาจจะลองออกให้เบาลงสักนิดนึงดูก่อนนะครับให้เหมาะสมกับร่างกายเรานะครับ มันอาจจะช่วยให้น้ำหนักลดลงได้นะในจุดๆนี้ ทีนี้ น่าจะเข้าใจแล้วเนาะว่าถ้าน้ำหนักเริ่มนิ่งนะครับเราจะปรับแก้ไขมันยังไง แต่เดี๋ยวผมจะแถมอีก2เทคนิคนะครับซึ่ง เดี๋ยว2เทคนิคนี้ผมจะปล่อยคลิปเต็ม ลงไปในกลุ่ม Exclusive เท่านั้นนะครับ ส่วนคนที่ ฟังจากหน้าเพจนะครับหรือ YouTube ลิงก์ตัวไม่เต็มนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่มนะครับทักเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะ แอดเข้ากลุ่มซึ่งกลุ่มนี้ฟรีนะครับไม่ต้องกังวลคือฟรีแค่อยากให้เข้ามาแล้วมีการพูดคุยสอบถามนะครับเรียนรู้ จะดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ตั้งกลุ่มมาแล้วฟีดข้อมูลทิ้งไว้อย่างเดียวนะครับผมอยากจะให้คนเข้ามาแล้วลองพูดคุยสอบถามและเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งคำถามของทุกๆคนเนี่ยมันจะกลายมาเป็นหัวข้อให้ผมทำคอนเทนต์ได้ต่อนั่นแหละคือจริงๆผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกผมก็เลยใช้วิธีนี้ในการหาคอนเทนต์นะครับ เรื่องแรกที่จะพูดนะครับก็คือเรื่อง deload นะครับ deload คือการออกกำลังกายให้น้อยลงนะครับ D ก็คือลดลง load ก็คือความหนักนะครับ สำหรับคนที่ออกกำลังกายเยอะแล้วนะครับคุมอาหารดีแล้วนะครับ กินแคลเริ่มน้อยแล้วนะครับ แล้วน้ำหนักไม่ลดนะครับให้ลองทำ deload นะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับเรื่องของ ความชินของร่างกายกับการออกกำลังกายนั่นแหละ เรามาดูกันว่า deload ทำยังไงนะครับเดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น2หมวดนะครับหมวดเวลาการออกกำลังกายกับหมวดความหนักออกกำลังกายนะเราลดได้2แบบ แบบแรกนะครับสมมุติเราออกกำลังกายอยู่ที่ระยะเวลาเยอะมาก สมมุติว่าเราออกกันอยู่ที่200นาทีต่อสัปดาห์นะปึ๊บมาถึงเส้นนี้นะครับณปัจจุบันเราออกอยู่200นาทีต่อสัปดาห์การ deload คือการลดความหนักลงไปสัก 40-50% นะครับ ถ้าเราออกอยู่ 200 เราอาจจะ ปรับลดลงนะครับ เหลือสัก 140 นาทีนะครับ ถึง 160 นาที นานเท่าไหร่นะครับ 1-2 สัปดาห์นะครับ เสร็จแล้วทำยังไง ค่อยๆเพิ่ม ไปใหม่นะครับ ทีนี้ การเพิ่มใหม่ครั้งนี้ก็จะทำให้เราออกกำลังกาย ได้ไกลกว่าเดิมถูกไหมเพราะว่าร่างกายมันยังปรับไปได้เรื่อยๆนะครับ อาจจะปรับเพิ่มจาก 140 ถึง 160 กลายเป็น 250 เนาะเพิ่มจาก 200 ไปเป็น 250 ถึงจุดนี้ปั๊บน้ำหนักเริ่มนิ่งอีกแหละนะครับ เราก็ deload มันอีกทีหนึ่งนะครับ ลดลงมาเหลือเท่าไหร่อาจจะเหลือสัก 180 นะครับ เสร็จแล้วค่อยเพิ่มกลับเข้าไปใหม่นะครับ กลายเป็น 300 นาที อันนี้สำหรับคนที่ cardio เยอะๆเนาะหรือปรับพวกเวลา cardio นะครับ weight training ทำยังไง weight training จะเป็นเรื่องของความหนักนะครับ สมมุติเรา weight training นะครับ 5 ท่านะครับ ท่าละ 3 เซตนะ ผมเขียนไว้ตรงนี้นะ 5 ท่า 3 เซตนะครับ ตรงจุดสูงสุดตรงนี้นะ แล้วเราจะ deload ทำยังไงดีนะครับ มี 2 ตัวเลือกนะครับ เราจะลดจำนวนท่าหรือเราจะลดจำนวนเซตก็ได้นะครับ ตรงจุดที่ deload ตรงนี้นะครับ เราอาจจะออกเป็น 4 ท่า แต่ 3 เซตนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะออก 5 ท่าเหมือนเดิม แต่ เหลือท่าละ 2 เซตก็พอ โอเคเนาะ พอเรา deload ลงมาแล้ว แล้วก็ไต่กลับขึ้นไปใหม่นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็น 5 ท่า คูณ 3 เซตเหมือนเดิม เนาะอย่างที่บอกว่าการเพิ่มน้ำหนักช่วงนี้ค่อนข้างยาก เพิ่มท่าก็ใช้เวลาเยอะขึ้นบางคนอาจจะไม่มีเวลาขนาดนั้น ไอ้5ท่าคูณ3เซตเนี่ยคือเราเริ่มลดเวลาพักแล้วก็จะหนักขึ้นนะครับ เหมือนเดิม พอ 5 ท่า 3 เซตเริ่มตึงแล้วนะครับ เราก็ลด มาเหมือนเดิม step เดิมการลด weight training ไม่ค่อยยากนะครับ จะมี step เดิมก็คือลดท่าลงเซตเท่าเดิม หรือว่าท่าเท่าเดิมลดเซตลงนะครับ แล้วก็ตามต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็น step เดิม ตัว weight training เนี่ยค่อนข้าง เล่นให้คงที่นะครับ อาจจะลดเล็กๆน้อยๆก็พอ ส่วนมากคือเราจะหนักกันไปที่เรื่อง cardio เพราะงั้นปรับเรื่องเวลา cardio ดูก่อนก็ได้อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องยุ่งกับ weight training ก็อาจจะส่งผลให้น้ำหนักลดลงแล้ว ถ้าปรับ 2 อย่างคนทั่วไปจะเริ่มงงเนาะอย่างตัวเทรนเนอร์ทำบ่อยๆ ก็คือตัวผมเนี่ยทำบ่อยๆ ไม่ค่อยงงเท่าไหร่ ผมก็ปรับให้ลูก train ไปตามวาระโอกาส อันนี้เรื่อง deload นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องความชินของร่างกาย แล้วก็เรื่อง overtrain ออกหนักเกินไปนั่นแหละ นอกจากเรื่อง deload แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาว่า deload ของทาง exercise ก็มีถูกไหมทางอาหารก็มีเหมือนกันนะครับ deload ของทางอาหารคืออะไรคือการ มันจะมีคำเฉพาะที่เรียกว่า reverse diet นะครับก็คือการทำสวนทางกับ diet เนาะ reverse คือกลับด้าน diet ก็คือการ diet ของเรา เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูที่เส้นกราฟก่อนนะครับเส้นกราฟสีนี้นะครับสี เลือดหมูนะครับบ่งบอกถึงแคลอรี่นะครับ เราจะเห็นว่าตลอดระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นไปนะครับในตัวอย่างกราฟนี้คือ15 week นะครับแคลอรี่ที่เขากินเนี่ยจะค่อนข้างเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ deload ของการกินก็คือ กินให้เยอะขึ้นนั่นแหละ แต่ มันจะมี step การกินเพิ่มนะครับให้เราไม่อ้วนขึ้นนะครับคือ step เนี้ย การ deload ของการกินเนี่ยจะทำให้ดีคือจะต้องกินเยอะขึ้นแต่ไม่อ้วนขึ้นนะครับ เราจะทำยังไงดีเราจะค่อยๆกินแคลอรี่เพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ น้อยประมาณไหนเพิ่มประมาณ100แคลอะครับ นะอย่างตัวอย่างที่ให้ดูเนี่ยเขาเพิ่มน้อยมากเลยนะเพิ่ม40แคล40แคลคือ แบบข้าว10กรัมประมาณแบบครึ่งทัพพีอะนะครับเพิ่มครึ่งทัพพีทุกๆ week นะครับ แต่เพิ่มไป15 week มันเยอะอยู่นะดูนะจุดเริ่มต้นนะครับอยู่ที่947แคล จบนะครับสัปดาห์ที่15อยู่ที่ 1,650 แคล โดยที่ดูเส้นกราฟข้างล่างนี้นะครับ เส้นน้ำหนักกับเส้น เปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับ แทบจะคงที่เลยนะครับเป็นเส้นตรงนะครับ อันนี้เป็นหลักการเพิ่มระบบเผาผลาญนะครับ ก็คือค่อยๆกินเพิ่มทีละเล็กทีละน้อยให้ร่างกายปรับตัวทันต้องบอกว่าการลดการกินเยอะๆเนี่ยร่างกายปรับตัวได้ไวแต่การเพิ่มการกินกลับเข้าไปร่างกายปรับตัวได้โคตรช้านะครับดังนั้นเราจะต้องค่อยๆเพิ่มนะครับ อาจจะไม่ต้องเพิ่ม15 วีก็ได้นะครับสำหรับ deload ของคน diet นะครับอาจจะลองเพิ่มสัก 3-4 สัปดาห์ก็พอแล้วลอง diet ใหม่นะครับ deload ของอาหารกับ deload ของการออกกำลังกายทำพร้อมกันก็ได้นะ หรือจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับลองไปปรับดูคือถ้า ออกกำลังกายมันน้อยอยู่แล้วอ่ะสมมุติคุณไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยไม่ต้องไป deload มันก็ได้ไงแต่ว่าลดการกินไปเยอะใช่ไหมค่อยไป deload เรื่องการกิน แต่ถ้าคุณออกกำลังกายเยอะนะครับ การกินไม่ค่อยคุมนะครับยังกินเยอะอยู่อ่ะไป deload เรื่องการออกกำลังกายซะแต่จริงๆแล้วยังไม่ต้อง deload ก็ได้นะลองไปลดการกินดูก่อนนะครับก็เป็น2เทคนิคนะครับที่ให้ไว้นะครับสำหรับกลุ่ม Exclusive ของเรานะครับถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวไปถามผมต่อในกลุ่มนะครับอ้อมีอันนึงนะครับที่ผมขอแถมเอาไว้ บางคนน้ำหนัก นิ่งใช่ไหมครับแล้วไปปรับตัวไปกิน แบบ High fat low carb นะครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อเต็มๆอีกรูปแบบหนึ่งของมันนะครับ คือไปปรับการกินเป็น carb ต่ำ fat สูงนะครับ โดยมีข้อแม้นะ สมมุติปรับอย่างนั้นแล้ว แต่ว่าแคลอรี่ที่กินยังเท่าเดิมอยู่นะครับ อาจจะเกิดการน้ำหนักลดลงได้ เพราะว่าตัวไกลโคเจน หรือตัวคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในกล้ามเนื้อกันในตับเราอะเรียกว่าไกลโคเจนนะ มันมีไม่พอเพราะเรากินแป้งน้อยลง ตรงนี้เราจะเสียคาร์โบไฮเดรตในจุดนี้ออกไปนะครับ เสียไกลโคเจนออกไป ตัวไกลโคเจนจะอุ้มน้ำด้วยนะ นอกจากตัวมันแล้วก็ยังมีน้ำในเซลล์ที่ถูกเสียออกไปในกระบวนการนี้ น้ำหนักคุณจะลดได้ 2-3 โลเลย บางคนเปลี่ยนการกินไปกินแบบ high fat แล้วน้ำหนักลดลง คุณไม่ได้ผอมลงนะ เพราะว่าที่ลดลงจะเป็นแป้งและน้ำในเซลล์ ตรง 2 จุดนี้ไม่ได้ทำให้คุณผอมลง เพราะว่าคุณจะหุ่นดีขึ้นจากการที่เสียไขมันออกไปนะครับ เสียไขมันสะสมออกไปเท่านั้น ดังนั้นไม่ต้องดีใจนะครับ ถ้าคุณปรับไปกินแบบนั้นแล้วน้ำหนักเริ่มลดลง เดี๋ยวสักพักมันก็จะนิ่งนะครับ สุดท้ายต้องไปดูที่แคลอรี่อยู่ดีนะครับ อย่าลืมเรื่องแคลอรี่จำไว้เลย ก็คลิปนี้จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ